ต่อไปไปกันที่จังหวัดพัทลุงนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจยึดสัตว์ป่าคุ้มครองนกปรอดหัวโขนจำนวน 400 ตัว บริเวณศาลาริมทางจังหวัดพัทลุงครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่วนที่กำลังลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณสถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ หลังสืบทราบว่ามีขบวนการขนส่งสัตว์ป่าคุ้มครอง จากภาคเหนือส่งมาในพื้นที่ครับ ด้วยรถทัวร์สายกรุงเทพหาดใหญ่ จึงมีการวางกำลังเพื่อจับกุม แต่หลังจากเฝ้าอยู่กว่า 2 ชั่วโมงก็ไม่มีวี่แวว ก็คาดว่าผู้กระทำผิดเนี่ยน่าจะไหวตัวทันนะครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่มีการสืบทราบว่ากลุ่มขบวนการดังกล่าวเนี่ยได้นำสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นนกปลอดหัวโขน หรือว่านกกรงหัวจุกบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ใส่ในตะกร้าจำนวน 5 ลังวางไว้ที่ศาลาริมทาง ถนนสายเอเชียหมู่ที่ 8 ตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ห่างจากสถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติประมาณ 6 กิโลเมตร จึงได้นำกำลังไปสุ่มจับนะครับคนที่มารับนก
เหตุที่เกิดขึ้นนะครับเวลาก็ผ่านไปนานนะครับก็ไม่มีใครมาจึงแสดงตัวเข้าตรวจยึดและตรวจสอบพบเป็นนกปลอดหัวโขนจำนวน 400 ตัวเลยนะครับอัดแน่นมาในลังรวม 5 ลังพร้อมอาหารนกประเภทกล้วยและส้มเจ้าหน้าที่จึงทำการถ่ายนกใส่กรงใหญ่เพราะอัดแน่นอยู่ในลังมาหลายชั่วโมงจากการเดินทางเกรงว่านกจะตายนะครับสำหรับนกปลอดหัวโขนเป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในพื้นที่จังหวัดพัทลุงที่ผ่านมามีการจับกุมมาแล้วอย่างต่อเนื่องครับ
ต้องบอกว่าเป็นนกที่นิยมเลี้ยงก็จริง แต่ว่าใครที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกหรือนกปลอดหัวโขนเนี่ยต้องไปขออนุญาตเลี้ยงให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ
ก็ไปติดต่อได้ในที่ว่าการอำเภอในพื้นที่นะครับ